วัยรุ่น หนึ่งจุดเก้า มาอีกแล้วจ้านะเครื่องเดิมๆเสียงหวานเจี๊ยบนะตัว Z ตัวท็อปสุดเลยออกรถศูนย์บาทกับค่างวดเริ่มต้น หกพัน ชมวัยรุ่น เวลล้อแม็กเวลเขากวางโอ้โหบักยางงามเลยยางยีราฟแคะสองห้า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 สิบแปดพวงมาลัยดีปีวัดกุดต้องบอกก่อนว่าคันนี้พี่น้องเสียงหวานเจี๊ยบอืมเดี๋ยวพาดูหวานขนาดไหนครับไอ้
อืม ยังไง คือจังบักขามหวานบ่
หวานขนาดไหน เดี๋ยวพาดูเบิ้ลตัดสับระเบิดฟรีดาววัยรุ่นจบที่ศูนย์บาทไปล้อล้นๆอีกนะตัวนี้เป็นตัว หนึ่งจุดเก้าตัวแรกตัวเริ่มต้นเริ่มต้นตัวแรก
ครับ
หนึ่งจุดเก้า อยู่ที่ปี สองพันสิบห้า นะสวยงามนะแล้วงวดค่างวดเริ่มต้น หกพัน นะตัวท็อปสุดเลยครับพี่น้องโอ้โหยังแหลมอย่างนี้ก็หวานเจี๊ยบสิครับนะจบศูนย์บาทจัดได้ทุกอาชีพเกษตรกรค้าขายพนักงานบริษัทรัฐวิสาหกิจรับเหมาก่อสร้างเฮ็ดไร่เฮ็ดนาเฮ็ดสวนแม่บ้านรปภกรีดยางขับวินขับแก๊บขับหกล้อขับสิบล้อขับแมคโครตัดไม้เผาถ่านเลี้ยงงัวเลี้ยงควายเลี้ยงหมูเลี้ยงหมาเลี้ยงเป็ดเลี้ยงไก่ค้าขายรถเล่หาบเล่แผงลอยตลาดนัดคลองถมทุกอาชีพวัยรุ่น หนึ่งจุดเก้า เอาไปฟรีดาวโอ้เดินออกด้วยเครื่องเดิมสนิทเลยหน้าสวยจ้ะแผ่นเพจเดิมร่องแก้มเดิมฝาโปรงหม้อกออยู่ครบปีแรกเอาไปผ่อน หกพัน ปีที่สองเอาไปผ่อน เก้าพัน รับรถจบที่ศูนย์บาทไอเสมรถซิ่งจัดให้นะวิธีการจอง add ไลน์เอาที่หน้า TikTok Facebook หรือว่า YouTube Channel กดลิงก์ไลน์ add เข้ามาส่งบัตรประชาชนเบอร์โทรที่อยู่เข้ามาสามอย่างแค่นั้นเดี๋ยวไอ้เดินเรื่องให้นึกถึงรถยนต์มือสองนึกถึงไอเสมรถซิ่งจะขายรถซิ่งขายรถบ้านบริการซื้อขายแลกเปลี่ยนเทิร์นครบวงจรนึกถึงไอ้ครับเดี๋ยวไอ้จัดให้ช่วยทุกคันดันทุกเคสส่งฟรีฮอดหน้าบ้านครับพี่น้องพิมพ์คำว่า
สุดก็ไปเส
โอ้โหเอ้าพิมพ์คำว่า
ม แจ๋วก็ไปเส
โอ้โหเอ้าพิมพ์คำว่า
ม จวดอีกแล้วครับไอ้เส
เอ้าพิมพ์คำว่า
ม ไอ้เสมจัดให้
เอ้าพิมพ์คำว่า
ผมอยากเป็นหนี้ครับไอ้เสม
ชาไปวัยรุ่นเก่าวัยรุ่น หนึ่งจุดเก้า เครื่องเดิมเสียงหวานเจี๊ยบ <laughs> นี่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 